แก้ปัญหาไม่ได้ แล้วก็คนอื่นจะช่วยเราก็ไม่ได้เท่ากับตัวเราช่วยตัวเองอย่างนี้ เรายังหาธรรมะไม่ได้ยังไม่รู้ว่าธรรมะอยู่ตรงไหน ไม่รู้ไม่เข้าใจ พระพุทธเจ้าก็เสด็จเรื่อยๆไป เมื่อสมัยพุทธกาลก่อนพระพุทธเจ้ามา กัดในโลก เพราะชาวโลกนั้นไม่มีที่พึ่ง ต่อไปพึ่งก็ผี ตีกับพระ บนบานศาลกล่าวเทวดาตามต้นหลำหมากรากไม้เป็นต้น ไปหาผีเข้าเจ้าทรงอย่าไปว่าเขามันไม่มีที่พึ่งไปไม่มีที่ไป ไม่มีที่ไปแล้วไม่รู้จะไปพึ่งใคร ก็ต้องไปหาหมอดู ไปหาผีเข้าเจ้าทรง แล้วก็ไปบนบานศาลกล่าวกับเทวดาตามต้นหมากรากไม้ หาที่พึ่งทางใจ มันไม่มีที่พึ่งจริงๆ พระพุทธเจ้าก็รู้หมดแล้ว มันไม่มีไม่ใช่ที่พึ่งแน่นอนและถูกต้อง เลยกล่าวถึงนุทนาติชาดา มนุษนาติชาดา นำข้าวมาตุปายาตมาถวายเทวดา ริมแม่น้ำเนรัญชลา ก็มาถวาย พอดีเจ้าชายเสด็จมานั่งอยู่ตรงนั้นประทับที่นั่น ก็เข้าใจว่าเป็นเทวดา ก็ถวายก็ไปทั้งถาดทองคำเลย เจ้าชายบอกว่าข้าพเจ้าหามาหกปีนะธรรมะ ยังไม่พบในวันโกนวิสาขาบูชา เสวยอธิษฐานจิตเสวยข้าวมัทุปายาของมันคณาติกาดาเสวยหมดถาด และขออธิษฐานถาดลอยน้ำไป บอกว่าธรรมะอยู่ตรงไหนขอให้พบธรรมะในวันนี้ ถาดนั้นก็ลอยขึ้นเหนือน้ำ กระทั่งที่น้ำเชี่ยวในแม่น้ำเนรัญชลาที่ประเทศอินเดีย ลอยขึ้นเหนือน้ำไปเลย ลอยขึ้นเหนือน้ำพระพุทธเจ้าบอกเอาละ ข้าพเจ้าเพิ่งพบธรรมะในวันนี้ เจอธรรมะแล้ว ท่านทั้งหลายคิดออกไหม ถาดลอยขึ้นเหนือน้ำ คือฝืนใจ เลยต้องข้ามแม่น้ำเนรัญชลา มีพราหมณ์เอาหญ้าปุกษะถวายแปดกรรมนางขัดบัลลังก์เลย เอาละวันเนี้ยยอมตายบนหญ้าปุกษะ นั่งภาวนากรรมฐาน ทำมานานแล้วไม่ได้ ก็ความฝืนใจ หนักก็ต้องเอาเบาก็ต้องสู้ ต้องฝืนใจให้ได้ ปล่อยไปตามอารมณ์ไม่ได้ข้าพเจ้ายอมตายเลือดเนื้อเหือดเทื่องไปก็ตามข้าพเจ้ายอมตายนะบัดนี้ เลยสำเร็จเลยนี่ตัวธรรมะ บางคนไม่รู้มานั่งกรรมฐานนี่ก็มาสบายแล้วมั้งเนี่ย มันนอนกับแท้ๆสบาย ถ้าฝืนใจไม่ได้ปล่อยไปตามอารมณ์ตามใจคนตามใจตัว มั่วใบยมุกหาความสนุกในสังคม รับรองท่านไปไม่หรอก ท่านจะไม่พบของดีของดีอยู่ในตัวเองนี่เอง แต่พระพุทธเจ้าก็ไปหาทั่ว ไม่พบแต่แท้อยู่ในตัวเราเองต้องฝืนใจ ฝืนใจ ที่อาตมาบอกญาติโยมกับพระสงฆ์องค์เจ้าไว้ ทุกวันพระ เข้าวัดให้ได้สามวัด วัตถุธรรม วัดอารมณ์วัดใจวัดจิต ไอ้วัตถุธรรมเนี่ยพระองค์ไปได้มาเลย ทำสี่ประการ ทำสี่ประการเนี่ยท่านสอนดูว่าเหตุหนึ่งสอนธรรมชาติ ท่านประพบมาในธรรมชาติเกิดแก่เจ็บตายพลัดพรากจากกัน มีกรรมเป็นของตนเกิดแล้วก็ต้องแก่ ท่านได้มาแล้ว แก่แล้วก็ต้องเจ็บเจ็บแล้วก็ตายนี่สอนธรรมชาติคน ข้อสองสอนเหตุสอนผล สอนเหตุสอนผล เหตุดีแล้วผลต้องดีแน่ เหตุไม่ดีแล้วผลก็ดีได้อย่างไรเด้อ นี่ข้อสอง สามสอนกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตัวใครตัวมันต้องช่วยตัวเอง คนอื่นช่วยเราไม่ได้แน่นอน ท่านสาธุชนและพุทธบริษัทนักกรรมฐานที่ท่านมานั่งนี่ท่านมาช่วยตัวเองนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าคนอื่นมาช่วยท่านไม่ใช่มานั่งสบายนะ เนี่ยวันก่อนมาต่อยกันอีกเนาะใช่ไหมแล้วมาทะเลาะกันอีกเนี่ยนั่นอยากไปซ้ำ สร้างตัวเองจังนะ ความชั่วอยู่ในตัวของท่านเอง แสดงออกมาเลยให้เขาเห็นเลยทางวาจา เห็นทางกิริยามารยาท ตรงนี้สำคัญมากเห็นหนอ เห็นด้วยปัญญา บางคนไม่มีปัญญาเนี่ย ปัญญาเนี่ยสำคัญมากนะ มันไม่อยู่ในหนังสือ หนังสือเรียนไว้เพื่อจะทำงานให้สำเร็จไป แต่คนขี้เกียจเนี่ยมันไม่มีปัญญา ไร้ปัญญามากคนขี้เกียจ การสอนตรงนี้กฎแห่งกรรมสี่สอนอะไร ที่ได้มาจากนางนิคณาสุชาดาสอนให้ฝืนใจ อย่าปล่อยไปตามอารมณ์ตัวเอง มันเสียผู้เสียคนเขามากมายปล่อยไปตามอารมณ์ ตามใจตัวเองอย่างนี้เป็นต้น มีความหมายอย่างนั้น ท่านก็มาสรุปผล นั่งกรรมฐาน นั่นเอง ที่แม่ข้ามแม่น้ำเนรัญชลา สำเร็จมรรคผล ในวันวิสาขบูชา แล้วก็ไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นี่เองตรงนี้เองได้ตอนมาเจอนางนุชนาสุชาดา ถวายข้าวมาตุปายาต นางสุชาดาเข้าใจเป็นเทวดา มาบนบานศาลกล่าวแล้วฉันหมดเลย ทำให้นางสุชาดาร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเขาเรียกว่าบ้านสุชาดา ที่อินเดียมาจนบัดนี้ นี่แหละท่านทั้งหลาย ถ้าฝืนใจไม่ได้ปล่อยมาตามอารมณ์ตามใจตัวเองมาควรมานั่งกรรมฐาน มันนอนซะแล้วเขาเคาะระฆังแมงแมง แมงแมงนอนต่อไม่ออกมาเลย นี่แหละตามใจตัวตามใจตน ตามใจคนคือตัวเอง ไม่ได้มีอัตตาเหตุของโนนาโถไม่มีตนเป็นที่พึ่งตนเลย ตนไม่เป็นที่พึ่งของตน พระพุทธเจ้าสอนตรงนี้ เน้นตรงนี้ สอนให้ช่วยตัวเอง ที่ท่านมาเนี่ยท่านไม่ช่วยตัวเองเนี่ย ใครเขาจะไปช่วยท่าน สอนให้พึ่งตัวเอง สามสอนให้สอนตัวเอง เอาสติมาสอนจิตตั้งสติอารมณ์ไว้ให้ดีอย่าให้อารมณ์เสีย ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากไม่ใช่ว่า ทำตามใจชอบนะ ไม่มีกรอบขอบเขตไม่มีวินัย ไม่